สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาแล้วก็ เอฟ ซี ศิลปินทุกๆท่านในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี พ่อกรรชัยนะครับ เอฟ ซี เสี่ยนนท์ เอฟ ซี ซอบีหรือว่า เอฟ ซี ในองค์กร เอฟ ซี บอสโจ แล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับก่อนอื่นก็ฝากช่องเดช JO1 Official นำเด้อครับเด้อฝากไว้ในใจฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาน้อยเฮานำเน่ครับนะครับวันนี้กะหลังจาก ตื่นนอนนะครับกำลังสิเตรียมตัวไปทำงานแล้วครับยังบ่ทันอาบน้ำยังดอกครับพี่น้องก็เลยอยากมาคุยกับพี่กับน้องนะครับ คุยกับพี่กับน้อง หลังจากเห็นอีหลาเนาะพี่น้องเนาะอีหลาไลฟ์สดกับพ่อกรรชัยนะครับอีหลาไลฟ์สดกับพ่อกรรชัยครับไลฟ์สดกับพ่อกรรชัยนะครับนะครับไลฟ์สดกับพ่อกรรชัยแล้วก็มีพ่อนนท์ เจ บี นะครับอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮากะโอ้ก่อนอื่นกะดีใจนำอีหลาครับอีหลาเฮามาลัยแสนแตกอีกแล้วนะครับ วันนี้มาลัยแสนแตกครับมาลัยขึ้นบ้านใหม่ของอีหลาเฮาแสนแตกอีกแล้วครับ ตอนนี้ยอดก็จะประมาณสองแสนแล้วครับพี่น้องโอ้ยปรบมือให้ครับปรบมือให้อีหลาปรบมือให้พ่อกรรชัยนะนี่ครับ เพื่อนบอกเฮ็ดเพื่อลูกสาวอีหลีครับ พ่อกรรชัย พ่อนนท์แม่บีนะครับ เพื่อนเฮ็ดเพื่อลูกสาวจริงๆครับพ่อกรรชัยนี่ต้องยอมรับพ่อกรรชัยเลยครับ สุดยอดอีหลีครับพ่อกรรชัยเฮาครับ ยอมรับเลยนะครับ พ่อกรรชัยของเรานะครับ สุดยอดนี่แหละครับ ที่รักอีหลารัก ไม่มีข้อแม้คือเพิ่นว่าล่ะครับ รักไม่มีข้อแม้แล้วกะ คือว่าพร้อมยืนเคียงข้างนะครับ นี่นะครับ พร้อมยืนเคียงข้างอีหลาเฮาครับ พร้อมยืนเคียงข้างอีหลาตลอดไปบ่ว่าจะเกิดหยังขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไร ไม่ว่าจะดราม่าเรื่องอะไรนะครับ ให้กำลังใจอีหลาเฮาตลอดนะครับ ให้กำลังใจแล้วก็พร้อมที่จะเดินไปกับลูกนะครับพ่อกรรชัยสุดยอดครับพ่อกรรชัยพ่อนนท์แม่บีนะครับ หลายๆท่านนะครับ กะครับก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ก่อนอื่นกะกะดีใจนำอีหลาเนาะเพิ่นกะวันนี้เพิ่นได้มันเป็นเป็นวันหยุดนะครับ วันนี้วันหยุดบ่แม่นวันหยุดหรอกครับ เป็นวันเดินทางครับเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นแสดงที่เกาะลอยนะครับ เกาะลอยศรีราชาชลบุรีนะครับมื้ออื่นไปให้กำลังใจกันหลายๆครับ ที่เกาะลอยศรีราชานะครับ ในเขตแถวศรีราชาในเขตไอ้ชลบุรีเฮานะครับ ไปให้กำลังใจอีหลาพร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาพ่อโจนะครับ ไปให้กำลังใจกันหลายๆครับ พี่น้องนะครับ กะมื้อนี้เพิ่นก็ได้หยุดนะครับเพิ่นก็เพิ่นที่ได้พักผ่อนเพื่อที่จะได้เดินทางนะครับ เพื่อที่จะได้เดินทางพ่อกรรชัยเพิ่นก็เลยไลฟ์สดนะครับ พ่อกรรชัยก็เลยไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด ไลฟ์สด นะครับก็ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ไลฟ์สดพูดกับพูดคุยกับ เอฟ ซี จนได้มาไล่นะครับมาไล่แสนแตกวันนี้นะครับ สุดยอดอีหลีครับพ่อกรรชัยแล้วก็อีหลาเฮา นี่แหละครับ ความรักนะครับความหักความเมตตาความ หักจาก เอฟ ซี ทั่วโลกครับความรักจาก เอฟ ซี ทั่วโลก ที่มอบให้ลูกสาวนะครับที่มอบให้อีหลาเฮานะครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง นะครับก่อนอื่นกะ นี่แหละครับมาเว้ากันนะครับมื้อนี้กะเห็นบอสโจโพสต์รัวๆครับ บอสโจโพสต์รัวๆเลยครับ เปิดตัวนักแสดงนะครับบอสในมื้อนี้ครับบอสโจแล้วก็เปิดตัวนักแสดงหลายๆท่านนะครับ มันจะมีผู้หนึ่งนักแสดงตัวหลักเลยครับหลักใหญ่ด้วยครับหลักใหญ่ ตัวแสดงหลักใหญ่เลยค่ะหนังคายอ้อครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็ได้เปิดตัวนักแสดงไปครับ อีกคนนะครับนักแสดงเนี่ยโอ้บ่ธรรมดาครับ พระเอกคนนี้บ่ธรรมดาครับ พระเอกหยังครับพระเอกตูมตามยุทธนานะครับพระเอกตูมตามยุทธนาครับเปิดตัวนักแสดงครับพร้อมเปิดกองนะครับเปิดกองวันที่ สิบเอ็ด สิบสองธันวาที่วัดบางปิงเฮาครับวัดบางปิ้งสมุทรสาครนะครับไปชมฟรีครับไปกันหลายๆครับไปกันเยอะๆนะครับ อำนวยการสร้างโดยโจยมนินทร์ โจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเปิดกลับมาเปิดตัวอีกคนครับวันนี้ครับ เปิดตัวครับนักแสดงหลักอีกคนนะครับ อ่านักแสดงหลักอีกคน ขึ้นต้นด้วยน้อหนูครับโอ้ย ไอพี่เนกกี้เสียนนท์ดีใจหลายครับนึกว่าเป็นนนท์นภัสนะครับกับนิกกี้โมแมนได้ครับพี่น้อง เน็กนฤมลครับเน็ก นฤพลนะครับเน็กนฤพลครับเปิดตัวครับ อีกนักแสดงอีกคนหนึ่งครับ จะเข้ามารับบทอะไรนะครับ แสดงหลักกับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ น่าติดตามน่าลุ้นนะครับมากๆครับกับไอ้หนุ่มไทยบ้านคนนี้ พอโจโพสครับ สิบเอ็ด สิบสอง เจอกันนะครับ ชมฟรีที่วัดบางปิ้งสมุทรสาครนะครับไป แล้วก็มีอีกคนที่เพิ่นโพสครับ เปิดตัวนักแสดงหลักอีกคนหนึ่งครับ โอ้เป็นพระเอกนะครับพระเอกบ่ธรรมดาคือกันครับดาราครับพระเอกการทสนโอ้โห บอกเลยว่าบทนี้คนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับรับบทอย่างเอาล่อไปชมกันครับรอชมนะครับตอนนี้คายอ้อครับ คำว่าคายอ้อนะครับ นะครับ ฟังเบิ่งครับแต่เขาบอกแค่ว่าคายอ้อกะขนลุกแล้วครับพี่น้อง แล้วที่ขาดบ่ได้เลยครับ ที่ขาดบ่ได้เพิ่นเปิดตัวคนนี้ครับอุ้ยสุดยอดจริงๆสุดยอดมากครับคนนี้ครับ ไม่ธรรมดานะครับคนนี้ ผู้ใดครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับ เปิดตัวนักแสดงหลักอย่างเป็นทางการกับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ลูกสาวแห่งชาติครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับนี่แหละครับหัวใจหลักของคายอ้อเลยครับพี่น้อง หัวใจอัดหลักของคายอ้อเลยนะครับจะรับบทอะไรยังไงบอกเลยน่าติดตามนะครับ ชมฟรีไปกันเยอะๆนะครับ สุดยอดแล้วครับที่ขาดบ่ได้เลยครับคนนี้ขาดไม่ได้จริงๆนะครับคายอ้อต้องยกให้เลยครับอีหลาเฮา เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับจะรับบทอะไร นะครับ ไปรอชมกันครับแล้วก็ไปรอสิบเอ็ด สิบสองเราไปชมกันเลยครับการถ่ายทำหนังภาพยนตร์วันนั้นจะมีศิลปินมาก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 นะครับมากมายหลายตาเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดง เปิดกองสารพัดสุดยอดครับ ไปพี่น้องพากันไปเบิ่งครับแล้วก็รอชมนะครับรอครบรอชมนะครับ นี่ครับเปิดตัวนักแสดงหลักครับ บอสโจแล้วก็โพสต์มานี่โอ้ ขนลุกนะครับ หนังเรื่องนี้ไม่ธรรมดานะครับ พี่น้องหนังเรื่องนี้บ่ธรรมดา นะครับไปเบิ่งกันนะครับรอชมทั่วโลกเลยครับ เอาปังๆพันล้านที่ยังกีฬาว่าไปเลยครับพี่น้อง เอาปังๆพันล้านไปเลยนะครับ นี่แหละครับการเปิดตัวทิ้งซี่สำคัญจริงๆหัวใจหลักจริงๆของคายอ้อต้องยกให้คนนี้เลยครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอีหลาเฮ้านะครับ นี่แหละครับความน่ารักความหลายๆอย่างที่ ทุกคนต้อง บางคนก็ขนลุกแล้วครับไม่น่าเชื่อนะครับเป็นเราก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับมหัศจรรย์ ให้พี่น้องรอติดตามนะครับหนังคายอ้อนะครับสุดยอดจริงๆครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง นะครับฝากพี่น้อง ฝากช่อง เดช JO วัน official ไว้น้ำในเด้อครับพี่น้องฝากไว้น้ำในอ้อมอกอ้อมใจกับพี่กับน้อง นะครับให้ เพื่อที่ได้เป็นแรงใจแรงเชียร์ เป็นงี้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปแหละครับพี่น้องฝากพี่น้องไว้ สักคนในจักสองแน่นะครับกะท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนเด้อถูกหวยเลือเบอร์รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ นะครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ